กันไปค่ะสาวผู้ไทยมีเรื่องราวของมิจฉาชีพมาอัปเดตแล้วก็มาย้ำเตือนคุณผู้ฟังค่ะเรื่องของมิจฉาชีพนี่ถือว่าเฮารู้เท่าทันกันไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าเฮาติดตามข่าวสารตลอดเนาะแต่ว่ามิจฉาชีพก็ยังมีกลอุบายนะคะที่ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเลยเพื่อที่จะมาหลอกเอาเงินเรานะคะหรือว่าหลอกให้เราเนี่ยเสียทรัพย์สินเพราะฉะนั้นค่ะการติดตามข่าวสารอัปเดตอยู่เสมอก็จะทำให้เรารู้ทันนะคะกลอุบายของมิจฉาชีพโดยล่าสุดในทางตำรวจนะคะได้ออกมาเตือนอุบายมิจฉาชีพที่มีการแอบอ้างหน่วยงานรัฐเอกชนแล้วก็ส่งข้อความหลอกให้เหยื่อเนี่ยกดลิงก์ติดแอปพลิเคชันดูดเงินในบัญชี ซึ่งเรื่องนี้นะคะพันตำรวจโทหญิงดอกเตอร์นพวรรณปัญญา รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งเตือนวิธีการของโจรออนไลน์ที่จะติดต่อหว่านล้อมให้ประชาชนหลงเชื่อ กดลิงก์เข้าเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันปลอมที่คล้ายกับของจริงเพื่อติดตั้งแอปพลิเคชันดูดเงินในบัญชีโดยมักจะใช้อุบายแอบอ้างเป็นหน่วยงานภาครัฐนะคะอย่างเช่นกรมที่ดินการไฟฟ้าการประปาโดยมักส่งเอกสารราชการปลอมเพิ่มความน่าเชื่อถือหลอกว่าเป็นหน่วยงานภาคเอกชนอย่างเช่นสายการบินบริษัทขายอุปกรณ์ไอทีนะคะหลอกเหยื่อว่าเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลหรือว่ามีโปรโมชั่นลดราคาสินค้า หรือการส่งข้อความทำให้เหยื่อเกิดความสงสัยกระวนกระวายใจอย่างเช่น เธอทำแบบนี้กับเราได้ยังไงไม่รู้ตัวเหรอว่ามีคลิปหลุดนะคะแล้วกันยังแนบลิงก์มาให้กดเข้าไปดูซึ่งการกดเข้าไปดูนั้นอาจจะทำให้ถูกดูดเงินจนหมดบัญชีได้ เพราะฉะนั้นนะคะขอเตือนให้ประชาชนรับข้อมูลอย่างมีสติไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนซึ่งถ้าหากถูกหลอกลวงผู้เสียหายก็สามารถติดต่อธนาคารของตนเองเพื่อระงับบัญชีโดยทางธนาคารก็จะออกแบงก์ ไอ ดี ผ่านทางข้อความแล้วก็ขอให้ผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจที่ใดก็ได้โดยเร็วนะคะภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือถ้าหากแจ้งความผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นะคะนี่ก็เป็นกลอุบายแบบใหม่ที่มิจฉาชีพนะคะแอบอ้างเป็นหน่วยงานของภาครัฐนะอย่างล่าสุดนี่เห็นใน TikTok ค่ะคุณผู้ฟังโทรมาหาเฮาก็มีนะคะโทรมาหาเราทางไลน์แล้วก็เปิดกล้องด้วยเปิดกล้องเห็นหน้ากันเลยแต่งตัวเป็นตำรวจเลยนะคะบอกว่ารับแจ้งความออนไลน์เพิ่นว่า นะคะกรณีแบบนี้ไม่มีนะคะไม่มีตำรวจที่ไหนวิดีโอคอลหาลูกความนะคะบ่มีตำรวจคนใดแจ้งความผ่านทางไลน์แบบนี้นะคะแต่มิจฉาชีพนี่โอ้ทำได้ทุกอย่างเลยแต่งตัวเหมือนตำรวจนะคะ วิธีการสังเกตคืออะไรคุณผู้ฟัง กรณีที่มิจฉาชีพโทรมานะคะเปิดกล้องให้เห็นเลยว่านั่งอยู่ในที่ทำงาน ใส่หมวกใส่เครื่องแบบเต็มยศเลยนะคะตำรวจจริงๆเนี่ยเขาไม่ใส่หมวกอยู่ในอาคารนะคะเครื่องแบบราชการเนี่ยเวลาเข้าอาคารเนี่ยเขาจะต้องถอดหมวกนะคะบ่แม่นว่านั่งอยู่โต๊ะทำงานก็ยังใส่หมวก เต็มยศเลยนะมิจฉาชีพนี่โอ้โห นะคะสุดแล้วแต่สิหาวิธีมาหลอกลวงนะแต่ทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้ทันนะคะรู้ทันแล้วก็เวลามิจฉาชีพโทรมาก็จะอัดบันทึกเสียงหรือว่าถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็เอามาเผยแพร่ให้กับคนอื่นได้เห็นได้รู้เท่าทันเวลาเขาเห็นเขาก็ อ๋อรู้แล้วโทรมาสไตล์นี้มิจฉาชีพแน่นอนนะคะเราก็ไม่ไปหลงเชื่อไม่ไปโอนไม่ไปกดลิงก์ต่างๆที่มาตามโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายทั้งเงินทองแล้วก็ทรัพย์สินนะคะไม่เสียเวลาด้วยเพราะฉะนั้นฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะด้วยความปรารถนาดีจากรายการสวัสดีนครพนมค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกันในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมกับสาวผู้ไทยคนเดิมนะคะลาคุณผู้ฟังไปเพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ